สวัสดีค่ะ มาเจอกันในยามดึก นะคะ เทคนิคดีๆมีให้นะคะ ก็ มาดูกันว่าโอใช้เทคนิคอะไรนะคะ ทำให้การเพ้นสีน้ำมันนั้นแห้งไวนะคะไม่ว่าจะเพ้นสีน้ำมันสีฝุ่นอะไรก็ตามนะคะแต่ปัญหาหนักๆหรือหลายๆคนที่เจอมาก็คือเวลาเพ้นสีน้ำมันเนี่ย มันจะแห้งช้าใช่ไหมคะ ก็ เรามีวิธีที่ช่วยโอ้โหดูน้ำมันลินสีดมันไหลออก เรามีวิธีที่ช่วยให้ อุ้ยเหนียวมาก <laughs> เพราะอะไรโอถึงรู้เพราะด้วยการสังเกต สังกา เลยว่า ก็ นี่ค่ะ ก็ทิชชู่เช็ดอย่างนี้แล้วมันติดมันเหนียวแสดงว่ามันต้องเหนียว มันต้องเป็นยางต้องอะไรเงี้ยเราก็เลย ทดลองโดยการใช้กาวมาผสมนั่นเอง มันก็จะทำให้แห้งไว นะคะ เอากาวแต่เป็นกาว ที่ มีทั่วไปนี่แหละ เดี๋ยวเช็ดก่อนทิชชู่ นะคะ นี่เห็นไหมคะมันเหนียวสังเกตง่ายๆนี่น้ำมันลินสีดที่มันไหลออกมาน่ะมันไม่ใช่แค่ว่ามันมันแล้วก็มันมีความที่แบบว่า อะไรอะ ด้วยน้ำมันสีเหลืองมันไหลออกมาสีมันก็ ใช้นานๆน่ะสีมันก็จะค่อนข้างเพี้ยนน่ะนะคะโอ้ก็เลยเอามาใช้กับสีฝุ่นนะคะวิธีที่ว่านะเพราะว่าเลี่ยงการเจอน้ำมันลินสีสีเหลืองอย่างเงี้ยนะคะ วิธีการอะไรก็คือเอากาวมาผสมนั่นเองเดี๋ยวจะเพ้นให้ดูนะ ก่อนอื่นก็คือ จะเพ้นเอาสี เพ้นกลีบนี้ จะเอาสีส้ม สีเหลือง ผสมกับสีแดงให้มันได้สีส้มๆแบบนี้ ปึ๊บ นะคะ ก็ เอามาถุงแก้วโอมาลองแทนไอตัว อันนี้เฉยๆนะคะ อันนี้แดงสดนะคะ มาแทนจานสีเฉยๆนี่คือแดงสด ปึ๊บ แล้วก็น้ำเปล่านะคะแล้วก็พู่กัน เนาะ ปึ๊บ น้ำพู่กันแตะน้ำแล้วนะคะกาวไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ปึ๊บเขี่ยลงไป ว้าว ประมาณ1ส่วนน่ะ1ต่อ1น่ะ สีเท่าไหร่กาวก็เท่านั้นปึ๊บ แบบนี้นะคะ ก็น้ำ ถ้ากาวหนืดมากมันก็จะทำให้ สียิ่งแห้งไวแล้วก็จะเกลี่ยยากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอากาวผสมกับน้ำให้มันอย่าหนืดมาก นะคะเพราะกาว TOA เนี่ยตัวนี้คือกาว TOA นะคะมันละลายน้ำได้และมันผสมกับน้ำได้นะคะโอ้ต้องการสีส้มโอเลยเอาสีเหลืองกับสีแดงมาผสมกันแล้วก็มาผสมกับกาวลักษณะนี้นะคะ นี่แล้วก็จะเป็นเหนียวเหนียวอย่างนี้มันถ้าเหนียวหนืดมากอย่างนี้ก็คือกาวเรามันหมาดมาก นะมันก็ยิ่งจะแห้งไว โดนพัดลมเป่าแป๊บเดียวก็แห้งแล้วนะคะ แบบนี้ มันไม่ส้มแดงน้อยเกินไป ก็จะใส่แดงเพิ่มขึ้นไปอีก ปึ๊บ แบบนี้ นะคะ ปึ๊บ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 นี่นะคะแป๊บเดียวมันก็จะแห้งแล้ว <laughs> ยังไม่ทันทาเลยนะแค่เพิ่งผสมสีเฉยๆนะมันก็จะแห้งแล้วนะคะ แห้งไวเพราะกาวมันหนืดนะคะเราก็เอาน้ำเลี้ยง ปึ๊บแตะน้ำเปล่านะคะมาเลี้ยงปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บปึ๊บอย่าให้มันหนืดเกินไปให้เป็นแบบ เนื้อแบบ เนียนๆระบายง่ายๆนะคะ ใส่สีไปอีกอยากได้ส้มเข้มๆอ่ะ <laughs> เอาหมดเลย อ๋อไม่ระบายสักที เดี๋ยวขอเล่นสีกันละเลงสีกัน <laughs> แดงอมส้มได้แล้วค่ะแดงอมส้มได้แล้วนะคะ ปึ๊บปึ๊บ แต่เราก็ไม่ได้ใช้เยอะนะ แล้วก็เพ้นนะคะการเพ้นเราก็จะเพ้นเหมือนกับการเพ้นสีน้ำมันทั่วไปน่ะ นะคะ ปึ๊บปึ๊บเราจะใช้แค่ปลาย เราจะไม่ใช้เยอะ ลงหนัก นี่ มองผ่านกล้องมันไม่ส้มเลยเนาะแต่ที่จริงมันแดงอมส้มนะคะ จะประมาณนี้ นะคะแป๊บเดียวก็แห้งค่ะ โดนลมแป๊บเดียวก็แห้ง ปึ๊บ นี่ นะคะ ปึ๊บปึ๊บนี่ แล้วก็อยากให้ส้มมากๆเดี๋ยวล้างพู่กันก่อนพู่กันก็ล้างได้ง่ายอยู่เพราะว่าก็บอกแล้วสี นะคะ ผสมกาว แล้วก็ นี่แล้วก็เอาส้มอ่อนๆปึ๊บ แป๊บเดียวก็แห้งค่ะไปลองดูเลยนะคะไปลองดูกันเลย ไม่ว่าจะหน้าหนาวหน้าฝนการเพ้นสี เพ้นคืนเดียวก็แห้งแล้ว แบบนี้นะคะ ยังไงก็ยึดเกาะติดได้ดีอ่ะเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีส่วนผสมของกาวนั่นเอง แป๊บเดียวก็แห้ง นี่คือทาให้ดู ปึ๊บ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 ถ้าเป็นสีน้ำมันทั่วไปก็ใช้ระยะเวลาแห้งประมาณ3วัน นะคะ ไปลองทำกันดูนะคะไปลองทำกันดู แป๊บเดียวก็แห้งค่ะ วิธีนี้ก็ ใช้ในงานผ้าได้มารีทิชชู่ได้นะคะโครเชต์ได้นะคะ นี่พอรู้สึกว่ามันแห้งแล้วแล้วก็ มาแตะน้ำเรียงๆแบบนี้ แดงๆหน่อยแดงๆเข้มๆตรงนี้ ปึ๊บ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 ไล่สีค่ะ จะไล่สี นี่ มองผ่านกล้องนี้รู้สึกว่าสว่างมาก แล้วแดงแป๊ดมากที่จริงมันส้มนะ จริงๆมันส้มนะคะ <laughs> แป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวก็แห้งนะคะ นี่รอดูกัน1 นาทีก็แห้งค่ะเมื่อกี้โอเอาสีไปเติมอีกมันก็เลยไม่แห้งสักที ถ้าเราทาทีเดียวแป๊บเดียวก็แห้ง ใช้ได้กับทุกดิน นะคะไม่ว่าดินของเจ้าไหนใช้ได้หมดเลย นี่ เห็นไหมคะไม่ติดมือ ไม่ติดมือ นี่ที่เราเพ้นไปแล้วนะนี่ไม่ติดมือ เห็นไหม ไอ้นี่สีแดง คือวงในเนี่ยเราเพิ่งทาไปถ้าเราเอาทิชชู่ไปแตะแน่นอนติดแน่นอน เพราะว่ามันยังไม่แห้ง นี่เห็นไหมแต่ เห็นไหมนี่สีแดงวงในแต่ถ้าเรามาแตะข้างนอกนี่แตะข้างนอกตรงนี้ไม่ติดเห็นไหมคะ นี่ เห็นไหมคะไม่ติด นี่ชิดเลย นะคะเพราะมันแห้งแล้ว1 นาทีแต่ตัวนี้เราเพิ่งทาไปนะคะวงในเนี่ย ยังไม่แห้งแต่ตรงนี้ แห้งแล้วนะคะ นี่ แห้งแล้ว เห็นไหม ไปลองกันนะคะก็จะช่วยลดปัญหาของการเพ้นสี น้ำมันแห้งช้าได้นะคะ นี่ขยับเข้าไปนี่ยังไม่แห้งนะคะเพราะว่ามันเพิ่งทาข้างในมันก็จะติดอย่างเงี้ย แห้งแล้วนะคะนี่คือแห้งแล้ว ดูฟังเสียงคือแห้งแล้ว คือแห้งแล้ว เห็นไหมคะแห้งแล้วแต่นี่มันเพิ่งทานะคะรูปมันก็ติดแต่นี่คือทาไปก่อนหน้านี้แล้วประมาณ1 นาทีที่แล้วนะเห็นไหม ไลฟ์สดไม่มีการจกตาเดี๋ยวจะเอาไปลงใน YouTube เผยแพร่ ให้หลายๆคนแก้ปัญหาในการเพ้นสีน้ำมันในหน้าหนาวหรือหน้าฝนที่แห้งช้า จะได้แห้งไว นะคะกาวก็ใช้กาวธรรมดากาวลาเท็กซ์ TOA นะคะตัวนี้ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ